รายงานผลบอลที่น่าสนใจ รายงานถูก รายงานไว ต้องที่ ทีเด็ดเซเว่นมัม เท่านั้น
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษ เนชั่นแนล ลีก นอร์ท คิดเจอร์มินสเตอร์แฮร์ริเออร์ชนะเซาท์ชีส สี่ศูนย์ ดาริงตันเสมอ ปีเตอร์โบโรสปอร์ต สองสอง บักตันแพ้แบล็กลีย์ทาวน์ ศูนย์สอง มารีนแพ้เคอร์ซอนแอชตัน ศูนย์สอง ผลฟุตบอลอังกฤษ เนชั่นแนล ลีก เซาท์ ทอร์คียูไนเต็ดเสมอ เมดสโตนยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง สลาฟทาวน์ชนะ ดอร์กิ้งวันเดอเรอร์ส สามสอง บอร์แฮมวูดชนะทรูโรซิตี้ หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลโรมาเนียลีกา สอง คอนคอร์เดียเชียจนา ชนะ เอฟ เค ซิกเซเลดา สองหนึ่ง ผลฟุตบอลอังกฤษฟุตบอลลีกโทรฟี่ มอร์แคมแพ้ คาร์ไลล์ยูไนเต็ด หนึ่งสอง สตีฟเนจ เอฟซี เสมอ จิลลิงแฮม หนึ่งหนึ่ง บราโวชนะ แอสตันวิลล่า ยู ยี่สิบเอ็ด สามศูนย์ มิลตันครินยนดอนแพ้เลตันโอเรียน หนึ่งสาม เซาท์ฟอร์ดซิตี้ชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส ยู ยี่สิบเอ็ด สามสอง วีคอมวันเดอเรอร์สชนะคอรีทาวน์ สองหนึ่ง ลินคอล์นซิตี้ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบเอ็ด ห้าศูนย์ เรดดิ้งชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ สามศูนย์ วีแกนแอธเลติกเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ ยู ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์ ฮาโลเกตทาวน์เสมอแบล็กพูล สองสอง นอตเคาน์ตี้ชนะเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบเอ็ด หนึ่งศูนย์ วอลซอนชนะชรูสบิวรีทาวน์ สามศูนย์ เชสเตอร์ฟิลด์ชนะกริมสบี้ทาวน์ สามสอง นอร์ทแฮมป์ตันทาวน์แพ้เบอร์ตันอัลเบียน สองห้า สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้แพ้ทานเมียโรเวอร์ ศูนย์สอง ชาตันแอธเลติกชนะบอมลีย์ หนึ่งศูนย์ โบตันวันเดอเรอร์สชนะฟลีตวูดทาวน์ สองหนึ่ง พอร์ตเวลเสมอเร็กแฮม หนึ่งหนึ่ง ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยู ยี่สิบเอ็ด สี่หนึ่ง โคลเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะอาร์เซนอล ยู ยี่สิบเอ็ด สามศูนย์ ผลฟุตบอลสกอตแลนด์ชาเลนจ์คัพ อีสต์ควีนส์บริดจ์ชนะไอร์ยูไนเต็ด สาม สอง ลีฟวิงตันชนะกรีนน็อกมอร์ตัน สองหนึ่ง ดันเฟิร์มลินแอธเลติกชนะอัลลัวแอธเลติก หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลยูฟ่า ยูสิบเก้า แชมเปี้ยนชิพรอบคัดเลือก ไซปรัส ยูสิบเก้า แพ้ฮังการี ยูสิบเก้า หนึ่งสาม อันดอร์รา ยูสิบเก้า แพ้เยอรมัน ยูสิบเก้า ศูนย์สอง ผลฟุตบอลอังกฤษ เนชั่นแนล ลีก คัพ เวียร์สโตนชนะเซาท์แฮมป์ตัน ยูยี่สิบเอ็ด สามหนึ่ง ฮาลิแฟกซ์ทาวน์แพ้มิดเดิลสโบร ยูยี่สิบเอ็ด หนึ่งสี่ ผลฟุตบอลอังกฤษเซาท์เทิร์น ลีก ดิวิชั่น วัน บริสตอลแมเนอร์ฟาร์มเสมอเวสต์บูรียูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ เยทราวเสมอเมาท์โฮลส์ หนึ่งหนึ่ง เวลวินการ์เด้นซิตี้แพ้แฟกเวลเฮลส์ ศูนย์สอง เรียลเบดฟอร์ดเสมอเลตันทาวน์ ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลอังกฤษนอร์เทิร์นพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ดิวิชั่น เวิร์กซอฟทาวน์ชนะวิตบี้ทาวน์ สามศูนย์ กูสลีย์ชนะเพสคอสเคเบิล สองศูนย์ บาร์ฟอร์ดยูไนเต็ดชนะสต็อกตันทาวน์ สองหนึ่ง สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อ ทีเด็ดเจ็ดมัม แอทจีเมล ดอท คอม ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ